สวัสดีครับ เรื่องเล่าอารยธรรม ในไตรมาสแรก ของปี หกสี่ ในปีนี้ ผมจะนำเสนอ เรื่องเล่าเมือง ลำปาง เมืองแห่งมนต์ขลัง ในยุคปัจจุบัน ซึ่งผมได้ไปท่องเที่ยว มานะครับ ครับถ้ากล่าวถึงสถานที่ในการศึกษาแคว้นเมืองล้านนา ในยุคอดีต ถึงยุคปัจจุบันนั้น ส่วนใหญ่มักจะพบอยู่ใน จังหวัดที่สำคัญสำคัญนั่นก็คือที่จังหวัด เชียงราย และจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนในจังหวัด รองลงมานั้น คือ จังหวัดลำพูนและจังหวัดลำปาง ซึ่งจังหวัด รอง เหล่านั้นได้พบว่ามีศิลปะ แบบหริภุญชัย และศิลปะแบบเชียงแสน ให้ศึกษาอยู่พอสมควร โดยก็ถือว่า เป็นแหล่งกำเนิด รากเหง้าการศึกษา ศิลปะที่มีการประยุกต์และนำความรู้ จนเกิดเป็นศิลปะล้านนา มาถึงในยุคปัจจุบันนี้นะครับ ผู้เล่าเคยไปเที่ยวที่จังหวัดลำพูน ซึ่งก็เป็นศิลปะหริภุญชัยมาแล้วโดยถือว่าเป็นเมืองพี่ และครั้งนี้ได้หาโอกาสมาเที่ยว อีกเมืองหนึ่ง โดยศึกษาเพิ่มเติมนั่นก็คือเมืองลำปาง ซึ่งถือว่าเป็นเมืองน้อง ที่มี ความเชื่อมโยงสัมพันธ์ กับเมืองพี่ดังกล่าว ตามที่ได้กล่าวเล่าขานไว้ตามตำนาน เรื่องเกี่ยวกับพระนางจามเทวีที่เป็นกษัตรีแห่งเมือง หริภุญชัย ในยุคอดีตนั้นครับ จากประสบการณ์การท่องเที่ยวในครั้งนี้ผมจึงนำเรื่องราวประสบการณ์การเที่ยว แหล่งสถานที่โบราณที่สำคัญสำคัญ มาเล่าสู่กันฟัง ในครั้งนี้ครับ ในช่วงการเที่ยว ระยะสั้นเพียงสองวันนั้นผมได้ไปเที่ยว ในแหล่งสถานที่สำคัญโบราณ ที่สำคัญสำคัญนั่นก็คือ วัดพระธาตุลำปางหลวง วัดพระแก้วดอนเต้า และวัดของหลวงพ่อเกษมเขมโกครับ ครับสำหรับเนื้อหาในตอนแรกนี้ผมจะพูดเกี่ยวกับ สองสถานที่ ที่สำคัญสำคัญก่อนนั่นก็คือ วัด พระธาตุลำปางหลวง และ วัด พระแก้วดอนเต้า ครับ วัดพระธาตุลำปางหลวงตามผังที่ตั้งพระเจดีย์นี้ตามแบบชาวล้านนาโบราณ ในด้านความเชื่อ การสร้างจักรวาล นั้นแล้วคือถือว่าเป็นตัวแทนของทวีปทวีปหนึ่งในจักรวาลซึ่งก็มีพระธาตุเจดีย์ที่สำคัญสำคัญในสี่ทวีปในภาคเหนือตอนบนของไทยคือพระธาตุ แช่แห้งที่จังหวัดน่าน พระธาตุช่อแฮที่จังหวัดแพร่ พระธาตุหริภุญชัยที่จังหวัดลำพูน และรวมไปถึงพระธาตุลำปางหลวงที่จังหวัดลำปางแห่งนี้ด้วยครับ ส่วนความเชื่อการบูชาพระธาตุลำปางหลวงนี้จัดว่าเป็นพระธาตุประจำปีเกิด ของคนที่เกิด ปีวัว หรือปีฉลูครับ สำหรับตามตำนานพื้นเมืองเดิม ที่ได้เล่าการก่อกำเนิด พระธาตุเจดีย์แห่งนี้ ได้กล่าวถึงถึงในช่วงเมื่อสมัยพุทธกาลในครั้งนั้น พระพุทธเจ้า พร้อมพระอานนท์ พร้อมกับพระอรหันต์อีกสามพระองค์ได้ออกไปโปรดสัตว์ ไปยังเมืองดินแดนต่างๆเมื่อครั้นเสด็จมาถึงบ้านลำปางหลวง พระพุทธองค์นั้นได้ประทับไปยังบริเวณ ดอยหม่อนน้อย ในช่วงเหตุการณ์นั้นมีชายผู้หนึ่ง เป็นชาวลัวหรือชาวละว้า ชื่อนายไอ้ก่อน ได้เกิด ความเลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธองค์ จึงได้นำน้ำผึ้งที่บรรจุ ในกระบอกไม้ไผ่ มีผลมะตูมและผลมะพร้าวอย่างละสี่ผล มาน้อมถวายแด่พระพุทธองค์เมื่อพระพุทธองค์ได้ทรงฉันน้ำผึ้งนั้นแล้วจึงทรงทิ้งกระบอกไม้ที่บรรจุน้ำผึ้งนั้นหันไปทางทิศเหนือพร้อมกับ ท่านได้ทำนายว่าณสถานที่เมืองแห่งนี้ จะเกิดเมืองสำคัญขึ้น ชื่อเมืองลำพะ กัปปนคร และพระองค์ได้ให้พระเกศาไว้หนึ่งเส้น มอบให้ชาวรั้วชื่อไอ้ก่อนผู้นี้ โดยเขาได้เก็บรักษาไว้ในผอบทองคำแล้วอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ที่กลางหลุม แล้ว นำสิ่ง ที่เป็นพุทธบูชาทั้งหลายไว้ในหลุมสิ่งของศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ ซึ่งได้ขุดลึกไปถึงห้าวา กว้างห้าวา โดยใช้ ดินกบฝังไว้ ส่วนเจดีย์นั้นมีลักษณะสูงเมื่อสร้างครั้งครั้งแรกถึงเจ็ดศอก เมื่อการระยะเวลาต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองร้อยสิบแปด นั้น หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ทรงปรินิพพานไปแล้วนั้น ได้มีพระอรหันต์อีกสององค์ ได้อัญเชิญพระสารีริกธาตุ ส่วนที่เป็น พระอัฐินราชหรือส่วนที่เป็นหน้าผากของพระพุทธองค์ และพระอัฐิส่วน ลำคอด้านหน้าและด้านหลังของพระพุทธองค์ โดยนำ พระอัฐิเหล่านี้มาประดิษฐานไว้ณสถานที่แห่งนี้ ต่อมาพระธาตุเจดีย์นี้จึงได้ชื่อว่า ลำพะกัปปะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ ช่วงสมัยระยะเวลาต่อมานั้น พระเจดีย์ได้ถูกทิ้งร้าง ใน บางคราบางการเวลาบางสมัยจึงได้มีการปฏิรูปปฏิสังขรณ์บูรณะวัดก่อสร้างใหม่พระธาตุเจดีย์เพิ่มเติมในหลายหลายครั้งในหลายยุคสมัยจากกษัตริย์ต่างๆที่เลื่อมใสศรัทธาเช่นพระนางจามเทวีแห่งเมืองนครหริภุญชัยพระเอกาทศรสจากเมืองกรุงศรีอยุธยาและพระเจ้าติโลกราชแห่งเมืองล้านนาโบราณของไทยเป็นต้นครับ ส่วนตำนานตำนานจากหนังสือของวัดพระธาตุลำปางหลวงแห่งนี้นอกจากจะได้กล่าวถึงความชัดเจนในเรื่องของพระบรมสารีริกธาตุส่วนสำคัญจากพระพุทธเจ้าแล้วยังพบว่ามีพระพุทธรูปที่สำคัญอีกคือพระแก้วมรกต ใน พระธาตุลำปางหลวงแห่งนี้ซึ่งมีแหล่งกำเนิดมีที่มาและเกี่ยวข้องกับพระแก้วดอนเต้าซึ่งผู้เล่าจะพูดบรรยายต่อไปในสาระนี้ครับ สำหรับที่วัด ลำปางหลวงจากที่สังเกตได้พบเห็นจากการท่องเที่ยวภายในบริเวณวัดแห่งนี้ เพราะว่ามีพระพุทธรูป ที่สำคัญ นั่นก็คือพระศิลานาคปก ที่วิหารละโวโดยพระพุทธรูปนี้ถือว่าเป็นพระพุทธรูปประจำตนหรือเป็นที่เคารพบูชาของพระเจ้าละโวแห่งกรุงลพบุรีในอดีต ซึ่งท่านนั้นเป็นพระบิดาของพระนางจามเทวีโดยท่านได้นำมาประดิษฐานไว้ ในบริเวณ วัดพระธาตุเจดีย์แห่งนี้ครับ นอกจากนี้ยังพบว่ามีพระพุทธรูปภายในวิหารหลวงที่เรียกว่าพระเจ้าล้านทองและผู้เล่านั้นเชื่อว่าพระพุทธรูปนี้ได้ถูกสร้างในสมัยของพระเจ้าติโลกราชแห่งล้านนาในอดีตครับ สำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อในเรื่องต้นไม้โบราณก็ยังมีให้พบเห็นในบริเวณวัดแห่งนี้นั่นก็คือต้นไม้ขะเจ้า ที่มีอายุนานถึงเกือบ หนึ่งพัน ปี รวมทั้ง ต้นไม้ขนุนของพระนางจามเทวีที่ได้ปลูกไว้ เป็นหลักเมืองใน เมือง ลำพะกับปะแห่งนี้ครับ ครับต่อมาเป็นตำนานวัดสำคัญอีกวัดหนึ่งนั่นก็คือวัด พระแก้วดอนเต้า ตามตำนานเล่าว่าพระศาสนา ตามตำนานได้เล่าว่าพระศาสดานั้นได้กล่าวตรัสว่า ดูก่อนอานนท์เมื่อครั้งพระพุทธองค์ได้ล่วงปรินิพพานไปแล้วเกือบ หนึ่งพัน ปีนั้น จะเกิดการจุติการลงมาเกิดของเทพเทวาจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ได้มาเกิดที่เมือง กุกะตนครหรือเมืองลำปางแห่งนี้ ในรูปพระภิกษุสมณเพศ พระเถระอรหันต์พร้อมกับนางเทวดาองค์หนึ่ง ได้เกิดมาณเมืองแห่งนี้เช่นเดียวกันโดย มีชื่อว่านางสุชาดาซึ่งเป็นผู้ฝักใฝ่เลื่อมใสในพุทธศาสนารวมทั้งศรัทธาในพระศาสดาเป็นยิ่งนัก ตามประวัติตำนานนั้นมีเรื่องเล่าว่านางสุชาดาที่ทำการเกษตรในไร่นาสวนนั้นได้พักพิงใกล้บริเวณวัดที่เรียกว่า วัดหม่อนดอนเต้าแห่งนี้ นางมักนิยมนำดอกไม้ไปบูชาพระธาตุพร้อมถวายดอกไม้แด่พระเถระแห่งนี้ด้วย เหตุการณ์ในครานั้น พระเถระผู้มีความปรารถนาที่จะสร้างพระพุทธรูปแต่ยังหาวัตถุที่เป็นมงคล ในการจัดสร้างไม่ได้ แต่แล้วพญานาคตนหนึ่งแห่งเมือง กังกะนาทีหรือพญานาคแห่งเมืองแม่น้ำวัง ได้ไปที่เมืองนาคที่เมืองบาดาลได้นำลูกแก้วมรกตมาซ่อนไว้ในผลแตงโมลูกหนึ่ง ในรุ่งเช้าตรู่ของวันต่อมา นางสุชาดาได้ไปเก็บดอกไม้บูชาพระตามกิจวัตรบังเอิญได้พบผลแตงโมลูกหนึ่งที่มีสีสันลักษณะที่ สดใส จึงได้นำ ผลแตงโมนั้น ไปถวายแด่พระภิกษุเถระ เมื่อจัดแจง ผ่าผลแตงโมแล้วได้พบว่าภายในผลแตงโมนั้นมีแก้วมรกต อยู่ภายใน ทั้งเกิดความอัศจรรย์ใจเป็นปิติ เป็นยิ่งนักพระเถระจึงคิดว่าจะนำแก้วมรกตนี้ ไปจัดสร้างเป็นพระพุทธรูปเพื่อเป็นที่เคารพ บูชาแก่สาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย แต่เมื่อสลัก หินแก้วนี้คาใดก็ไม่สามารถแกะสลัก แก้วหินนี้ได้ วันหนึ่งขณะที่พระเถระกำลังคิดที่จะพยายามแกะสลักพระพุทธรูปนี้อยู่ที่หน้ากุฏิ ได้เห็นชายแก่คนหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากที่ไหนได้เข้ามาถามพระเถระรูปนี้ว่าท่านกำลังคิดจะสร้างหรือกระทำสิ่งใดอยู่ท่านจึงได้ตอบว่ากำลังจะสลักหินแก้วมรกตนี้เป็นพระพุทธรูป พระเถระจึง ได้ตรัสถามต่อว่าตัวอุบาสกนี้พอจะมีฝีมือ ในการแกะสลัก ได้บ้างไหม ชายแก่ผู้นี้บอกว่าพอจะมีฝีมืออยู่บ้างว่าแล้วพระเถระจึงเดินเข้าไปภายในกุฏิเพื่อที่จะหาเครื่องไม้เครื่องมือในการแกะสลักมาให้ แต่แล้วเมื่อกลับมาได้เห็นพระพุทธรูปแก้วมรกตหน้ากุฏิที่สวยงามเป็นอัศจรรย์ใจเป็นยิ่งนัก เมื่อมองสังเกตมองเห็นชายแก่นั้นกลับไม่พบเสียแล้ว ดังนั้นพระเถระได้คิดในใจว่า อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือพระอินทร์เทพเทวดา ช่วยมาเนรมิตช่วยสร้างแกะสลัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนี้เป็นแน่แท้ วันต่อมาเมื่อเห็นพระพุทธรูป มรกตนี้แล้วได้เกิดความปลื้มปิติ ใจต่อทั้งพระเถระ และพระและนางสุชาดาเป็นยิ่งนักรวมทั้ง คำเล่าลือในการจัดสร้างเกี่ยวกับพระพุทธรูปนี้ ได้ทำให้เกิดความสนใจ ต่อ ประชาชน ผู้ที่สนใจรับรู้ก็ได้ร่วมมาร่วมสักการะ รวมทั้งได้ร่วมสมโภชฉลองพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สำคัญในครั้งนี้ และสถานที่วัด มอน ดอนเต้า จึงได้เปลี่ยนชื่อมาเป็น ชื่อวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดามาจนถึงทุกวันนี้ครับ ต่อมามีบุคคลบางกลุ่มได้สร้างข่าวลือเรื่องความสนิทสนมพระเถระกับนางสุชาดาว่าเป็นชู้กัน โดยข่าวลือในครั้งนี้ได้ทราบถึงผู้นำผู้ปกครองเมืองแห่งนี้จึงทรงบัญชาเรื่อง การผิดจารีตประเพณีในครั้งนี้ให้นำนางสุชาดาไปประหารโดยมีคำสั่งให้เพชฌฆาตนำนางสุชาดาไปประหารณบริเวณริมฝั่งใกล้แม่น้ำวัง ก่อนที่เพชฌฆาตจะลงมือประหารนั้นนางได้ตั้ง จิตและสัจจะอธิษฐานว่าถ้าตัวนางไม่ได้เป็นชู้จริงขอให้โลหิตหรือเลือด ที่ประหารนางนั้นได้พุ่ง ทะยานขึ้นไปสู่อากาศอย่าได้ตกลงมา ที่ผืนดินแห่งนี้ใดๆเลยแต่เมื่อ เพชฌฆาตได้ลงมือประหารนางแล้วนั้นเลือดของนางสุชาดาได้พุ่งขึ้นสู่ อากาศ ดังคำอธิษฐานจิตไว้ ซึ่งไม่ตกลงมาที่พื้นดินแห่งนี้แต่ใดๆเลยแม้แต่น้อย เหตุการณ์ครั้งนั้นเมื่อเพชฌฆาตลงมือประหารได้นำ ความ แปลกประหลาดนี้มาเล่าเหตุการณ์ต่อผู้นำผู้ปกครองได้ทราบพระองค์ เมื่อทราบความจริงแท้ได้เริ่มรู้สึกผิด ที่ประหารคนดี กษัตริย์ผู้ปกครองเมืองผู้นั้น จึงได้ลุกจากที่นั่ง พร้อมกับล้มลงไปแล้วขาดสิ้นใจตาย ในทันที ส่วนพระเถระเจ้าแห่งวัดแก้วดอนเต้านี้ได้ออกจากสถานที่วัดแห่งนี้แล้วพระเถระได้นำพระแก้วมรกตนี้ไปประดิษฐานไว้ที่พระธาตุลำปางหลวงในปัจจุบัน และพระเถระก็ได้พำนักอาศัยประจำอยู่ที่วัดพระธาตุลำปางหลวงแทนจนสิ้นอายุขัยมาจนถึง ปัจจุบันนี้ครับ ครับ ช่องนาคเกี้ยวลุ่มน้ำโขงกับรายการสาระความรู้สารคดีสั้นของผู้เล่า ประสบการณ์ เชิงท่องเที่ยว ที่เป็น สาระที่นำเรื่องราวโบราณสถานที่สำคัญ ในล้านนา ในกรณีที่จังหวัดลำปาง ทั้งวัดสำคัญที่เป็นวัดพระธาตุลำปางหลวง และ วัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดาก็เป็นสาระดีๆที่นำมาฝากผู้ที่ สนใจติดตาม อาณาจักรแคว้นเมืองที่เกี่ยวกับล้านนา ในครั้งนี้ครับ สวัสดีครับ